ทีนี้มาพูดถึงของ Tidal Volume สิ่งที่ต้องการสุดท้ายของเครื่องช่วยหายใจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Pressure หรือว่า Volume สิ่งที่เราต้องการก็คือ ที วี คืออะไร ที วี ก็คือ Tidal Volume ไม่ว่าเราจะเลือกใช้โหมด Pressure หรือโหมด Volume เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือให้คนไข้ได้ Tidal Volume ที่เพียงพอก็คือได้ออกซิเจนเพียงพอกับร่างกายของของผู้ป่วยนึกออกไหม ตอนนี้เราใช้โหมด Volume เออเราใช้โหมด Pressure พูดผิด เห็น วี ที อี คนไข้ไหม จะมีรั่วออกไหนอีกไหม คำถามก่อนเรามาดู Tidal Volume ปกติก่อน Tidal Volume ปกติของมนุษย์ของคนเราคือเท่าไหร่ ไม่ได้อ่านมาเลยเหรอ ฮะ Tidal Volume ปกติเท่าไหร่ แน่ตายแล้ว แปดถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม คำถาม แปดถึงสิบ ซีซี แปดถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมถ้าคนไข้หนักหนึ่งร้อยกิโลเออเอาแม่ถ้าคนไข้หนักสิบกิโลคนไข้จะมี Tidal Volume เท่าไหร่
เป็นตัวหนักเท่าไหร่
หนักหนึ่งร้อย
แปดร้อย
อืม ปกติหาแปดถึงเจ็ดเท่าไหร่
แปดร้อย
Tidal Volume ก็คือก็คือความจุของปอดในไม่ใช่ความจุของปอดก็คือความจุของปอดในขณะที่เราหายใจเข้าออกปกติ หายใจเข้าออกปกตินะ อุ้ย หายใจเข้าออกปกติคืออะไรก็คือนี่แหละที่เราหายใจอยู่ปกติเนี่ย พวกเธอกำลังหายใจอยู่เนี่ยธรรมดาปกติที่เราหายใจแบบเนี้ยเราเรียกว่า Tidal Volume หายใจเข้า Tidal Volume เท่าไหร่หายใจออก Tidal Tidal Volume เท่าไหร่นี่แหละคือภาวะของปกติ โดยทั่วๆไป Tidal Volume เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ ความจุของปอดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอกแต่โดยประมาณก็คือ แปดถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม แปดถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมถ้าคนไข้หนักหนึ่งกิโลคนไข้จะต้องมี Tidal Volume แปดถึงสิบ ซีซี ถ้าคนไข้หนักสิบกิโลคนไข้ก็ต้องได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้าคนไข้หนักห้าสิบกิโลก็ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย โดยประมาณโดยปกติคนไทยเขาจะคำนวณไว้กลางๆประมาณในวัยผู้ใหญ่ก็ประมาณห้าสิบกิโล แล้วแต่คนนะโดยกลางๆก็คือโดยโดยประมาณห้าสิบ นะถ้าคนไข้หนักหกสิบก็คูณไปหก แปด สี่สิบแปดก็สี่ร้อยแปดสิบถึงหกร้อย ซีซีโดยประมาณเข้าใจไหม อ่ะทีนี้มาดู สมมุติว่าถ้าคนไข้ ถ้าผู้ป่วยคนเนี้ยเนี่ยกำลังหายใจอยู่เนี่ยคนไข้หนักห้าสิบกิโลถ้าคนไข้หนักห้าสิบกิโล เราต้องทำให้คนไข้มี tidal volume เท่าไหร่ ฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยถึงห้าร้อย สมมุตินะสมมุตินะตอนนี้ผมสมมุติผมปรับ inspire pressure นะ สมมุติผมปรับ inspire pressure ที่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูนะ Tidal volume ลดลงไหม
ลดลง
ลดลงไหมครับ
ลดลง
เนี่ยค่อยๆลดลงเลย เนี่ยมันกำลังมันกำลังมันกำลังคำนวณค่าอยู่ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง กำลังคำนวณค่าอยู่ อ่ะโดยประมาณเห็นไหมครับ ถ้าคนไข้หนักห้าสิบกิโลกรัม ถ้าคนไข้หนักห้าสิบกิโลกรัม เราสิ่งที่เราต้องการคืออะไร Tidal volume Tidal volume ที่ต้องการคือ แปดถึงสิบ ซีซีต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมถ้าคนไข้หนักห้าสิบคนไข้ควรได้ tidal volume เท่าไหร่
สี่ร้อย
ตอนนี้คนไข้ได้เท่าไหร่
สองร้อย
พอไหม
ไม่พอ
เข้าใจไหมฮะ ตอนนี้คนไข้ได้ tidal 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 volume คนไข้แค่สองร้อยกว่าพอไหม
ไม่
ไม่พอเพราะฉะนั้นออกซิเจนจะไปเลี้ยงร่างกายคนไข้พอไหม
ไม่
เราจะทำยังไง เราจะทำยังไง เพิ่มอะไร เราก็เพิ่ม pressure ให้คนไข้ ถูกไหมอย่างที่ครูบอกแล้วว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมด pressure หรือว่าโหมด volume สุดท้ายแล้วเราต้องการให้ได้ tidal volume ที่ใกล้เคียงกับ ปกติของผู้ป่วย ถูกไหมเพราะนั้นเวลาเซตเครื่องหมอเขาก็จะดูไปด้วยว่าคนไข้เนี่ย tidal volume ได้หรือยังถ้ายังไม่ได้อ่ะก็ค่อยเซต เข้าไป เพิ่มเข้าไป อ่ะสมมติอ่ะสิบเจ็ด เป็นไงฮะขยายขึ้นไหม
ขยายขึ้น
ขยายขึ้นเห็นไหมฮะ tidal volume มันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไป ทีนี้ก็แล้วแต่ว่า condition ที่มันมีจำกัดนั่นคนไข้ต้องได้เท่านั้นแล้วแต่ชนิดของโรคด้วยว่ามันมีข้อจำกัดอะไรทั้งหลายทั้งมวลอันนี้ผมพูดในคนไข้ปกติก่อนนะที่มันมีปัญหาเรื่องปอด เห็นไหมครับคนไข้ tidal volume คนไข้ก็จะเพิ่มขึ้นมาที่สี่ร้อยอ่ะตอนนี้ได้สี่ร้อยแล้ว accept ดีไหมถ้า accept ได้แค่นี้อ่ะสิบเจ็ด pressure โอเค PEEP หกก็โอเค แต่โดยรวมแล้ว pressure ที่เข้าไปในคนไข้ก็คือยี่สิบสาม ใช่ไหมเพราะ PEEP บวกกันกับ inspire pressure นะก็จะเป็น ตัวนี้ เห็นไหมฮะ สี่ร้อยกว่าโอเคไหม สี่ร้อยกว่าโอเคใช่ไหมถ้าโอเคก็โอเคแต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มให้มันถึงห้าร้อยเราอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะอยากให้มันได้ที่ห้าร้อย เราก็เพิ่มเข้าไปอ่ะยี่สิบ ก็ใส่ pressure เข้าไปเห็นไหมปอดมันก็จะขยายมากกว่าเดิม Tidal volume คนไข้ก็จะเพิ่มขึ้น เห็นไหม วี ที อี วี ที อี ก็คือ tidal volume นะเขาอาจจะเขียน วี ที นะครับหรือ ที วี ก็คืออันเดียวกันนะ ทีนี้มันจะมีตัวห้อยอยู่ก็คือตัว E กับตัว I เห็นไหมครับตัว E ก็คือตัวที่หายใจออกมาตัว I ก็คือลมที่อัดเข้าไป เนาะ หมายความว่าเราอัดลมเข้าไปประมาณเจ็ดร้อยมันได้ออกมาประมาณหกร้อย โดยประมาณ โดยปกติแล้วถ้า circuit มันไม่มีปัญหา I กับ E มันจะต้องมีค่าใกล้เคียงกัน มันไม่มันไม่มันไม่ควรจะห่างกันเกิน มันไม่ควรจะห่างกันมากเกินไปนึกออกไหมค่ามันจะต้องใกล้เคียงกันเนาะ in กับ in กับ out อ่ะ นะ ไหม วี ที อี อันนี้เป็นอันนี้ วี ที ไอ ก็คือลมที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราใส่เข้าไปเจ็ดร้อยนะออกมาประมาณ ห้าร้อยกว่า โอเคไหมครับ โอเค ทีนี้ดูในกราฟ ดูในกราฟ ข้างบนนะเป็น pressure พี เอ ดับเบิลยู ก็คือ pressure airway เอ ดับเบิลยู ก็คือ airway ก็คือ pressure ที่เข้าไปในทางเดินหายใจ เวลาที่เราดูเนี่ยเราต้องการเนี่ยเห็นไหมครับช่วงที่หายใจเข้าเนี่ยมันจะไต่ขึ้นไปเห็นไหมมันจะไต่เป็น curve ขึ้นไป สูงสุดของมันเราดูที่ยอดมันเราก็จะเห็นว่าประมาณยี่สิบหก นะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกกว่ากว่ายี่สิบหกนี่ก็คือตัว P peak นี่แหละ ก็คือตัวเดียวกัน ทีนี้สังเกตว่าพอมันหายใจออกมาปุ๊บสังเกตว่ากราฟมันจะไม่ลงมาแตะที่ที่ขีดศูนย์ใช่ไหมเพราะอะไรมันลงไม่ไม่ลงมาแตะที่ขีดศูนย์ เพราะ ฮะ เพราะมันมีลมค้างอยู่จากปี๊บนี่ไงถ้าสมมติว่าผมไม่มีปี๊บเลยอ่ะลองดูนะ ลองดูกราฟมันจะแตะลงมาที่ศูนย์ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม กราฟมันลงมาแตะที่ศูนย์ไหม ใช่นั่นก็คือเราไม่มีเราไม่เหลือลมค้างไว้ในปอดเลย แต่ถ้าเราต้องการลมค้างไว้เพราะฉะนั้นปี๊บมันจะมันจะเป็นตัวที่ช่วยไม่ให้ลมมันแตะลงมาที่ศูนย์แสดงว่ามันต้องมีลมเหลือค้างอยู่ นั้นผมใส่เข้าไปที่ห้าอ่ะสมมติอ่ะที่หกอ่ะ เห็นไหมกราฟมันจะไม่ลงมา โอเคไหมครับ ทีนี้อย่างในเครื่องตัวนี้นะ ให้สังเกตนะ สังเกตที่หน้าจอนะ ต่างกันยังไง มันมีอะไรเปลี่ยนไป
กราฟจากสีแดงเป็นสีเหลือง
เออมันคืออะไร
หายใจเอง
ถ้าคนไข้หายใจเองกราฟถ้าเป็นเครื่องนี้มันจะเป็นสีเหลือง ถ้าคนไข้ไม่หายใจเลยกราฟมันจะเป็นสี
แดง
อ่าสังเกตนะฮะ คนไข้หายใจเองเห็นไหมจะเป็นสีเหลือง ไข้หายใจเองจะเป็นสีเหลือง ทีนี้ฟัง ผมจะอธิบายคำว่า pressure เอ ซี ให้ฟังที่มันต่างกับ ซี เอ็ม วี ยังไง สมัยแต่ก่อนคำว่า ซี เอ็ม วี คืออะไร ซี เอ็ม วี ของเครื่องสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเหมือน control เวลาที่เราตั้ง control อะไรไว้สักอย่างหนึ่งสมมติเราตั้งไว้หายใจ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีเนี่ยเครื่องมันก็จะช่วยหายใจไปที่ ยี่สิบ ครั้ง เหมือนเวลาเราบีบ Ambu อะนาทีหนึ่งเราจะบีบ ยี่สิบ ครั้ง ห้ามเปลี่ยนจากนี้เลยนะ หายใจนาทีหนึ่งเราจะบีบไปที่ ยี่สิบ ครั้ง มันมีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าคนไข้หายใจเอง ได้แล้ว มันมีปัญหาอะไร
ดัน จะไม่หายใจ
อะไรนะ
จะไม่หายใจ
ไม่ใช่
มันจะมีแรงต้าน
อ่ามันมีแรงต้านอ่าถูก
ทำให้ปอด
เวลาที่เราหายใจเนี่ยสมมุติอ่ะมีคนมาบีบ Ambu ให้เธอเนี่ย มันหมายความว่ายังไง เธอจะต้องหายใจตามตามคนบีบนะ ใช่ไหม คนบีบหายเอาแต่ขนาดตัวเราเองนาทีหนึ่งเรายังหายใจไม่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 ตรงจังหวะเลยถูกไหมฮะ มันก็จะมีช่วงที่เราหยุดหายใจบ้าง ช่วงที่เรากั้นหายใจบ้างใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นนั้นคนไข้จะรู้สึกว่าเออมันมีมันมันไม่สัมพันธ์กันอ่ะมันมันมันไม่ synchronize กัน มันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นทำยังไง เขาก็เลย พัฒนาเครื่องช่วยหายใจให้มันมีความ synchronize มากขึ้น ก็เป็นโหมด assist control คำว่า assist control ก็คือช่วยคำว่า assist คือช่วย ช่วยอะไร ช่วย control ถ้าคนไข้มีการหายใจตอนนี้ผมผมผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ มันก็จะ run ไปตาม cycle ของมัน มันจะ run ไปตาม cycle พอปุ๊บพอถึงตรงนี้มันก็จะขึ้น ทีนี้ผมจะลองดักตรงกลางมัน ผมไม่รอให้มันถึง cycle ของมัน ผมจะรอดักตรงกลาง เห็นไหมพอผมหายใจมานิดหน่อยปุ๊บ เหมือนเราไปดึงเครื่องมันนิดหน่อยอ่ะ พอเราเริ่มหายใจแบบกระตุกมันนิดหน่อย มันก็จะช่วยปล่อยอากาศในช่วงที่เราหายใจเข้าตอนนั้น ปรับมันเหมือนเครื่องมันมาปรับจังหวะให้มันตรงกับช่วงที่เราหายใจ นึกออกไหมครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ assist control เนี่ยพอผมแตะนิดเดียว เนี่ยเครื่องมันก็จะมาแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบสมัยโบราณเป็นไง พอถ้าเราหายใจขึ้นมาปุ๊บ เครื่องมันไม่สนใจ มันรอตีจังหวะของมันเอง นึกออกไหม อันนี้ก็คือลักษณะของความทันสมัยของเครื่องที่มันพัฒนาขึ้นมาเป็น assist control มันก็ปลอดภัยกับผู้ป่วยมากขึ้น คนไข้จะหายใจจังหวะไหนจะหายใจ ไม่ต้องหายใจสม่ำเสมอ หายใจช้าหายใจเร็วบ้างสลับกัน มันก็ไม่มีปัญหาเพราะเครื่องมัน มันมันมันจะ assist เรา มันจะช่วยเรา เข้าใจไหมครับ เราสามารถดูได้เลยว่าคนไข้หายใจเองหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม นะคนไข้จะหายใจถี่หายใจอันนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นมันก็จะขึ้นสีเหลืองให้เรา เนี่ย นี่ก็คือลักษณะของการดึงเครื่องคำว่าดึงเครื่องก็คือคนไข้เป็นคน trigger คนไข้เป็นคน trigger ก็คือคนไข้เป็นคนดึงเครื่องเป็นคนกระตุ้นว่าเออฉันจะหายใจจังหวะนี้ให้เครื่องตามฉันนะ ถ้ามันปล่อยให้เครื่องทำงานเลยก็มันจะเป็นสีแดงเครื่องก็จะ run ไปเองของมันนึกไหม โอเค อ่ะ